สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่หกร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระบ้านๆ พระเก็บพระสะสมมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลรุ่นสี่ ศิษย์ทออสร้างถวาย วัดป่าภูธรพิทักษ์ จังหวัดสกลนคร ปี สองพันห้าร้อยแปด สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญอาจารย์ฟั่นศิษย์ทออสร้างถวายนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชาย วัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สภาพดี น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเวทวัดหันตา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สภาพดี น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเวทวัดหันตาสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม กระไหลทองวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมกระไหลทองหน้ากากเงิน สภาพดีไม่ทราบปีสร้างน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมกระไหลทองหน้ากากเงินสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่บุญหนาวัดป่าโสดที่ผลจังหวัดสกลนครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รุ่นสิริมงคลสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่บุญหนาเหรียญนั่งพานสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรหลังพปลวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราปี สองพันห้าร้อยเก้า สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ แต่ก็ยังดูสวยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรหลังพปลสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญครูบาอินถาจังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า กระไหลทองสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสายเหนือนะคะค่ะสำหรับเหรียญครูบาอินถาสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโกะวัดลาดสาลี่จังหวัดลพบุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะตามสภาพเลยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโกะนะคะวัดลาดสาลี่สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางปี สองพันห้าร้อยสิบหก สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันห้าร้อยสิบหก สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆนะคะสภาพใช้ค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้าวัดสุวรรณคีรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะสินสวยมากเลยนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระพรหมสีหน้าวัดสุวรรณคีรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดในหลวงรัชกาลที่เก้า ปี สองพันห้าร้อยแปด สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะกระไหล่ทองเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดในหลวงรัชกาลที่เก้าสภาพใช้เดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะคะจังหวัดเชียงใหม่สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเสาห้ารุ่นรวยไม่เลิกวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกำจัดกระไหลทองหน้ากากเงินวัดป่าสักจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักจังหวัดชัยนาทนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่คำบุหลวงปู่เก่งวัดกิติราชเจริญศรีจังหวัดอุบลราชธานีต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่คำบุหลวงปู่เก่งนะคะต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้วสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าครบสามรอบปี สองพันห้าร้อยหก สภาพดีสวยหายากน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะสวยๆก็ค่อนข้างที่จะหายากนะคะเพราะใครมีใครก็เก็บนะคะนี่เป็นพระในบ้านนำมาฝากกับทุกๆท่านนะคะค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะสภาพสวยเดิมสามรอบเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธสี่พุทธภูมิพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังสังเวชนียสถานวัด ไทย ลงล้านนารัฐ ทิยานประเทศอินเดียปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะ เห็นด้านหลังไหมคะ ด้านหลังเป็นสังเวชนียสถานนะคะสีพุทธภูมิค่ะ เห็นคะ เดิมๆนะคะก็ถือว่าสวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธสี่พุทธภูมินะคะสภาพดีนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุธวัด โพธารามจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยสิบหก กระไหลทองสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะด้านหลังเป็นพระพรหมนะคะเดิมๆเลยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพุธนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเป็นเหรียญกลมใหญ่นะคะสำหรับเหรียญนี้เดิมๆเลยนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เหรียญทำน้ำมนต์นะคะค่ะสำหรับเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญยืนหลวงปู่ดู่วัดสแกอยุธยา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะแต่ก็ยังเดิมๆนะคะถือว่าสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะเหรียญยืนวัดสแกอยุธยานะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชเก่าห่วงในตัวเก่ามากไม่ทราบที่ สภาพใช้นะคะสำหรับเหรียญนี้ น่าเก็บน่าสะสมค่ะกับเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะถ้าท่านใดทราบที่ทราบก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะค่ะสำหรับเหรียญหล่อนะคะห่วงติดพระพุทธชินราชเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวด เก่าไม่ทราบปีสร้างไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะวัตถุมงคลของท่านก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะพุทธคุณสูงนะคะค่ะสำหรับเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชเก่าไม่ทราบปีสร้างก้น ปั๊มนะคะสองโค้ดสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เก่าเดิมนะคะสำหรับพระพุทธชินราชนะคะเก่าเดิมจริงนะคะใต้ก้นใต้ฐานนะคะปั๊มสองโค้ดเลยนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะเก่าๆเดิมๆไม่ทราบปีสร้างนะคะปั๊มโค้ดใต้ฐานสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ด้านหลัง เขียนนะคะเขียนบอกนะคะแต่อ่านไม่ออกนะคะรู้แต่ว่าเก่ามากๆนะคะสำหรับองค์นี้นี่ค่ะด้านหลังนะคะก็จะมีเขียนนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นด้านหลังไหมคะ พระกิ่งนะคะ แต่อ่านไม่ออกนะคะถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะจัดให้เลยนะคะหรือถ้าท่านใดรู้ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับพระกิ่งเก่าๆนะคะไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพเก่าสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะเก่ามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นี่ค่ะใต้ฐานตอกโค้ดด้วยนะคะ นี่ค่ะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะใต้ฐานตอกโค้ดนะคะสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเก่าไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะบอกที่มาที่ไปนะคะก็เลยทราบว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์หลวงพ่อจ้อยสินสวยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ใต้ฐานเขียนชื่อหลวงพ่อจ้อยสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะศิลปะสวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะใต้ฐานเขียนว่าหลวงพ่อจ้อยนะคะนี่ค่ะเดิมๆเลยนะคะสวยนะคะศิลปะสวยมากๆนะคะค่ะสำหรับสิงห์หล่อหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะคะสิงห์สวยสภาพเดิมๆตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เสือหล่อเก่าไม่ทราบที่ต่อโค้ดวกสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ค่ะต่อโค้ดวกด้านหลังนะคะแต่ไม่ทราบที่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเสือสวยมากนะคะเสือหล่อสวยจริงนะคะลงทองด้วยนะคะค่ะสำหรับเสือหล่อเก่าๆนะคะด้านหลังต่อโค้ดสกเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยน กฐินห้าสิบวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เดิมๆเลยนะคะกระไหลทองสวยมากๆนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ กฐินห้าสิบนะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์งาแกะ เลี่ยมเก่าไม่ทราบที่ศิลปะสวยมาก พร้อมใช้เลยนะคะสำหรับองค์นี้เลี่ยมเก่าพร้อมใช้เลยนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะพักเก่าๆเดิมๆแบบนี้ศิลปะก็สวยๆนะคะค่ะสำหรับสิงห์งาแกะนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี เลี่ยม ทอง เก่าสภาพสมบูรณ์ หายากสำหรับองค์นี้นะคะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ หายากนะคะ สภาพสมบูรณ์มากเลยนะคะ ถ้าท่านใดตามหาหรือต้องการก็จัดเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ สวยค่ะ สวยมากๆนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรนะคะ เลี่ยมทองคำแท้นะคะ สิงห์บุรีสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกัจจายเนื้อเงิน องค์จิ๋วนะคะสำหรับองค์นี้เก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะ แต่สวยน่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะนำไปเลี่ยมขึ้นคอรับรองนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ บอกเงินต้องเป็นเงินนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อพระสังกัจจายเนื้อเงินนะคะ องค์เล็กสภาพสวยเดิมไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินองค์จิ๋วนะคะ ไม่ทราบปีสร้างสภาพสมบูรณ์องค์นี้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรองค์จิ๋วอีกหนึ่งองค์นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ ที่น่าเก็บน่าบูชานะคะนำไปเลี่ยมขึ้นคอรับรองสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะคะ สภาพเดิมๆสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะ สวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อร้อยปีเนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี เงินแท้เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชามากๆค่ะสำหรับหลวงพ่อแพรของเรานะคะ เมตตาบารมีสูงนะคะสำหรับองค์นี้เห็นไหมคะ เลี่ยมอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จหล่อนะคะ เนื้อเงินหลวงพ่อแพรร้อยปีนะคะ วัดพิกุลทองนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อย ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ เนื้อจัดเนื้อแก่งเก่าใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะเก่ามากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ เนื้อเก่าเนื้อจัดเนื้อแก่งนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะ เก่าๆเดิมๆใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังยันออกวัดหนองแขม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สภาพก็สวยเดิมทั้งสองเหรียญเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยหลังยันนะคะ เหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่เหรียญละ สองร้อย ค่ะ เลือกรับได้เลยนะคะ หรือถ้าท่านใดนะคะ ชอบก็จัดทั้งสองเหรียญในราคาเบาๆ สี่ร้อย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อดินหลวงปู่ทิมวัดพระขาวอยุธยา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระสวยกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ พระสวยพระสมบูรณ์นะคะ ด้านหลังเป็นกุมารทองนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับพระขุนแผนเด่นดังในด้านมหาเสน่ห์อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คุ้มครองเราให้ปลอดภัยนะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนเนื้อดินหลวงปู่ทิมวัดพระขาวอยุธยานะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งกำแพงแก้ววัดสุทธาวาส วิปัสสนา จังหวัดอยุธยา อุดกิ่งกิ่งดัง สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ถือว่าสวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ด้านหลังก็จะมีตอกโค้ดหมายเลขด้วยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใต้ฐานนะคะก็จะบอกชื่อวัดนะคะ เห็นไหมคะ จังหวัดนะคะ กิ่งดังนะคะ แล้วพระสวยมากๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับพระกิ่งกำแพงแก้วนะคะ วัดสุทธาวาสวิปัสสนานะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนรุ่นสมภารมี วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ทราบปีสร้างนะคะ สภาพดีสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เคลือบนะคะสำหรับองค์นี้ เห็นไหมคะ สวยเดิมนะคะ ด้านหลังเรียบนะคะ ด้านหน้าเคลือบนะคะ สวยนะคะ สวยๆเดิมๆก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ พร้อมกล่องเดิมด้วยนะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนรุ่นสมภารมีวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ